อ่ำร่วงอ่ำร่วง
อ่ำรอง
โอเคเขาเห็นกวางแล้วมันกำลังอุ้ยอ้ายมาทางนี้ อุ้ยเอ้ยอุ้ยเอ้ยหน้าด้านโบอุ้ยอุ้ย
ฮะ
อุ้ย
ฮะ
ตายโดนเอ้า
กวางกับตัวอะไรวะ
เกลียดเวลานี้จังเลยเวลาพาไปแล้วมันโดน ตามเข้ามากูอยู่นี่แหละมึงมา ต่อให้เลยเนี่ย
เฮ้ยถ้าเราซื้อรองเท้าเราจะได้เปรียบไหมอะ
ต่อให้ ได้เปรียบใหญ่ซื้อรองเท้าก่อนดีกว่า นี่กูต่อยมึงนะเนี่ยมึงเข้ามามึงเข้ามา
ต่อให้แล้วนี่ไง
มาดิวะ อันนั้น forward มึงมากูอยู่นี่กัดหอยมึง
เฮ้ยขอสแต็กหน่อยเฮ้ยกวางตัวนี้คุ้นๆนะเนี่ยไอตัวนั้นบอกว่า skin เดียวกันเลย
ไม่รู้ ไม่รู้
มันเอาตัวทองมาอาจจะใช่
เออ เอา forward ไปทำไมไม่ไปให้มันตีเบียงนั่นแหละ
ทำไมไม่ไปตีเบียร์
เลยแคป โอ้น่าจะมาเขาต่อไม่น่าไปเอาไว้บทต่อเลย
บายเออสวยเพื่อน คือมันต้องไอเนี่ย กดแบบเข้าเพจมาแบบ ต้องเข้าตรงแชร์ห้ามเข้าในเพจอะถ้าเข้าในเพจเราจะเป็นในนาม StardewToon ไง ต้องกดตรงแชร์
อ๋อ Get over
เฟียร์เดอะซัน
แต้ม ปั่นเอาแต้มแล้วเฮ้ยมีฮุกแล้วนะมันมีฮุกแล้วนะ
เออเขายืนสตันไปอยู่เนี่ย
ฮะ
เอาพอเปิดล้มไม้ผิดแต่มันก็ไม่โดนตีมา รออยู่
ว้าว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 
เฮ้ยมันปั่นโชว์เลยว่ะพอมันเอาเรื่องว่ะ สะบัดขี้เต่านี่ไง
เที่ยออกมานี่มาเอาแต้มก่อนนะจะซื้อของไปไล่ฆ่าแม่ง
เฮ้ยมันโกรธนะนะมันโกรธนะนะเอ้ยอีกตัวหนึ่งอีสีอีกตัวหนึ่งอีสีนะร่างน้องยุง
ขอบคุณอภิสิทธิ์อีก 20ดวงนะจ้า มีอีสีด้วยเหรอตาเนี่ย
เออ เพิ่งมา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 
เออมีอีสีจริงด้วย เดินตอกแตกตอกแตกตอกแตกมาแล้ว เดี๋ยวเขาเก็บเงินแป๊บนึงเดี๋ยวเขาไปช่วยเขาจะไปกู้ธนาคารมาช่วย
โอเคเดี๋ยวเขาซื้อไอ้นี่ก่อนไฟฉายก่อน
โอเค
ปากกระบอกไฟฉายเนี่ย อีสีนี่ไม่ต้องโดนละ
เอ้าใครโดนอะไรวะ แสดงว่าหุ่นโดนเปล่าวะโอ้เสียงแม่ง
ไม่พยาบาล
ฮะเขายังไม่เห็นใครเจ็บเลย
เนี่ยมีพยาบาลอยู่เนี่ย
อ๋อโดนดึงโดนดึงแต่ไม่โดนตีใช่ไหม
เออมั้งไม่รู้อะ
น่าจะใช่โดนดึงไม่ได้โดนตีเอาอีสีอยู่นี่เหรอคะ
โคตรร้อน โคตรร้อน
สีอยู่นี่เหรอแก สวัสดีสี
ฮิวมันก่อน เฮ้ยเดี๋ยวเขาลงแกล้งฮิวแตกฮะ
ตัวเองสีมันไม่เล่นสีมันหมุนสีมันหมุน
เดี๋ยวเขาจะฮิวแตกให้มัน
สีมันหมุน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันสั่งของมันโทรสั่งของ เฮ้ยเออชนบ้านฟอร์เวิร์ด
สีมันหมุนน่ะ ไปแกล้งกวางดีกว่าสีไม่เล่นแกล้งกวาง
นี่ไอ้หนุ่มแกล้งกวางอยู่เนี่ย
มาแล้วมาแล้วมา เพื่อนแล้วไหนเอ่ยอยู่หัวขบวน
เอออยู่หัวขบวนอยู่หัวขบวนนี่ไง Feel the Sun
เฟียวเราจะสละ
เฮ้ยไม่มันไม่ใช่ Feel the Sun อีกต่อไปแล้ว
ขวามีคน ยิงรถอยู่นะ
มันคือสะบัดขี้เต่า
อุ้ยเพื่อนโดนตี
อุ้ยชนอีกแล้วขอฉายด้วยดิ เฮ้ยมันไม่ให้มันห่วงว่ะ
ฟิวเดจัน เน่เน่
สะบัดขี้เต่าอ่ะ
เน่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  อันเน่เน่เน่
ทรมานนะเฮ้ยสวยเลยขี่ต่อไปขี่ต่อไป เฮ้ยสวย เฮ้ยเอาดิโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เออสวยสวยสวยขบวนสวยสวย
นี่ไงนี่ไงนี่ไง เฮ้ยเอาสามมัน
ตามไม่ได้ตามไม่ได้ตามไม่ได้
โอ้โห
ตามไม่ได้ของตัวเอง ไว้ที่เขา
เฮ้ยมันทำอะไรวะเนี่ยมันทำอะไรวะเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ยดักรูดนี่ตัวเองปะเนี่ย
เขาเองเขาเองเขาเองตูดตัวเองตูด
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ตูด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 
เฮ้ยไม่โดนเฮ้ยสตันหน่อยดิ เฮ้ยฟอร์เวิร์ดโดนสตันช่วยนี่ไงเป็นไงเป็นไง
เออ
โคตรร้อนหัวหมุน
แมวแมวแมวแตก
เอาอีกทีเอาอีกที
ไม่ได้มันมาแล้วอ่ะ เขาไม่มีเกรดแล้วตัวเอง
ไม่มีเหมือนกันไม่มีเหมือนกัน
ไม่มีแล้ว
แล้ว
ไม่เหลืออะไรแล้ว
สกัดดาวสกัดพยายามสกัดมันเอาไว้พยายามสกัดมันเอาไว้มันไปแล้วเว้ย
เขาว่าเขาไปซื้อปืนแป๊บนึงตัวเอง เขาไปซื้อปืนแป๊บนึง
เฮ้ยเดี๋ยวเขาจะวนกับมันก่อนเฮ้ยมัน
เกี่ยวกาด เกี่ยวกาดมาก
เฮ้ยโอ๊ยนึกว่ามันในนี่
ฝากด้วย
มันดึงข้ามไม้ได้ข้ามทะลุสิ่งกีดขวาง
ฝากด้วย ก็ได้นะสิ
เฮ้ยระวังอุ้ย
อะไร อะไรเล่าเฮ้ยเขาเก็บของทันเขาเก็บของทันไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เฮ้ยสวยสวยสวย
เฮ้ยตาแดงระวังนะ
ตาแดงแล้วไงตาแดงไม่กลัว
มันซื้อของมันซื้อของตัวเอง
ย้ายมันซื้อขัดขวาง
ไม่ให้ซื้อไม่ซื้อ
สวย ไม่ติดว่ะตัวนี้ไม่ติดว่ะ
เฮ้ยเกชามาเกชามาเกชามา
มันพยายามห้ามซื้อ
เกชามา
เห็นแล้วเอาไอ้นั่นก่อน
ซื้อมาแล้วมันซื้อมาสำเร็จแล้ว
ซื้อมาสำเร็จแล้ว
ซื้อมาสำเร็จแล้ว
สรุปเกชามารอตาแดงใช่ไหม หนีแล้วหนีแล้ว
ใช่มันรอตาแดงอยู่ นี่เกเต นี่เกเตกุดาไซ นี่เกเตกุดาไซ
ไอ้บ้าคนนี้ล้มอ่ะ เฮ้ยตอนนี้ประตูยังไม่ได้เปิดแย่แล้ว
เจ๊งมันไปแล้วมันไปแล้วไปประตูแล้วไปประตูแล้ว
เออโอเคประตูยังไม่ได้เปิดประตูยังไม่ได้เปิด
แค่เขามีปืนแต่เขาอยู่ไกลมาก
ลาก่อนลงหลุมไหม
เจอกันประตูนู้นหลุมเหรอ
เออเอารู้ว่า
แต่เขามีปืนนะ
เดี๋ยวเขานั่งไอ้นี่อยู่อะรถไฟอยู่อะ
เขาว่าเราออกทางดีๆกับเขา
เออก็ได้แต่ยังไม่ได้ใช้ปืนเลย
แต่อันนี้เขาซื้อแฉลงหลอกล่อเฉยนะเขาซื้อแฉลงไว้หลอกล่อ
สแต็กนี่ยิ่งใช้ยิ่ง cooldown นานหรอ
ใช่ยิ่งใช้ยิ่งนานรู้สึกว่ามันนานขึ้นปะล่ะ
ว่าอะไรวะเออ
เฮ้ยประตูทางนี้เปิดแล้วจริง
โอ เค
go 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 go
ซื้อปืนก่อน
ไอ้หมาสีมาแล้วหมาสี โอ้ ไม่ได้เจอกันนานนะ เลี้ยงตอมหอยเนี่ย ทางนู้นเขาโดนหลายคนเลยนั่นน่ะแย่จังเลย อุ้ยกวางมาตัวเองกวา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 ง
ไอ้นี่แหละเอาให้มันสะสม
ฉันจะสาบ
เฮ้ยมาทางนี้อีกมาทางนี้อีก
หมีก็มาว่ะ
เออเอาสักตัว
ฉันจะสาบให้เธอเสียใจไม่ต่างจากฉัน
หลุดซอยเข้ามาแล้วโดนหลุดซอยเข้ามาแล้วเองโดนหลุดซอยเข้ามาแล้วโดนแน่ ทำอะไรวะเนี่ย
ทำไรอ่ะ ทำไรอ่ะ
นี่เอาด้วยนี่ไอ้หนุ่ม
นี่แน่ สาบอีกสาบสาบส่งสาบส่ง
งอนเลยว่ะ งอนเลยว่ะ ไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้วไม่แกล้งแล้วไม่แกล้งแล้ว